เบนจามิน แฟรงกิน once said ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่แน่นอน นอกจากความตายและภาษี พวกคุณรู้หรือเปล่าครับว่าถ้าคุณเป็นผู้ที่มีรายได้ คุณต้องเสียภาษีน่ะ <laughs> อะไรนะ พวกคุณไม่รู้เหรอ เอาล่ะ มึงเตรียมตัวเจ็บปวดแบบกูได้เลย โดนย้อนหลังสองปีไอ้สัตว์และแน่นอนครับว่าคลิปนี้ก็เป็นสื่อถึงกรมสรรพากรว่ากูไม่ได้รายได้จาก YouTube นะเว้ย อย่ามาเก็บกู แล้วถ้าคุณมีรายได้มหาศาลขนาดทับหัวพ่อกูตายเนี่ย กูจะเรียกกรมสรรพากรให้ไปเก็บภาษีจากมึง <laughs> แต่แน่นอนครับว่าองค์กรนี้เขาก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น อะไรที่มันลดหย่อนได้ มันก็ลดหย่อนได้จริง ๆนะครับ แต่เขาไม่บอกคุณหรอก ดังนั้นแล้วผมมีความลับจะมาบอกคุณ ว่าการทำประกันแบบกรมธรรม์อายุ สิบ ปีขึ้นไปนะเอาไปลดหย่อนภาษีได้นะเว้ย แล้วถ้าถามว่าทำไมผมถึงยอมทำน่ะเหรอ โอ้โห ผมขับรถไปทำงานแต่ละวันไอสัตว์ร้อยขึ้นไอ้เหี้ยทุกวันนี้กูยังสงสัยตัวเองอยู่เลยว่า กูมีกูมีชีวิตรอดมาทำคลิปให้พวกมึงดูได้ไงวะ <laughs> และสวัสดีครับลูกเราสุรพงษ์ SunMaster เกมที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ต้องบอกเลยว่ามันเปรียบเสมือนคนที่จบชั้นปริญญาโท ไม่เหมือนเกมผีในอีจิโอที่ไม่จบแม้แต่ชั้นปอตรีด้วยซ้ำเกมเชี่ยเนี่ยแม่งสนุกมากๆ และน่ากลัวมากๆในขณะเดียวกัน และมันไม่ต้องใช้ผีอีกด้วย แม่งสุดยอดเลยวะน่าเสียดายครับ ถ้าเกิดว่ามีแคมเปญให้ซื้อเกมนี้ ในสมัยที่ลุงยังอยู่นะนะ ป่านนี้ผมคงได้social credit เกี่ยวกับประเทศไทยเยอะแล้วล่ะ เพราะว่ามันเนื้อหาเกี่ยวกับเรือดำน้ำมาดิ อ้าวชิบหายพูดถึงแต่ข้อดีแบบเนี้ย เดี๋ยวก็หาว่าผมอวยอีกแหละ งั้นเรามาพูดถึงข้อเสียของมันก่อนดีกว่า ซึ่งแม่งก็มีอยู่แค่อย่างเดียวก็คือเกมแม่งสั้นไปแค่นั้นแหละ และใช่ผมจะขอย้ำอีกครั้งข้อเสียมันมีอยู่แค่นี้จริง ๆ เท่าที่กูหาเจอนะ ถ้าจะให้พูดอีกครั้งชัดๆก็คือ โลกนี้มี สาม อย่างครับ ที่เราใช้เวลาทั้งชีวิตก็หาคำตอบได้ไม่หมด หนึ่งก็คือการสำรวจอวกาศ สอง การสำรวจท้องทะเลและมหาสมุทร และ สาม เราจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรลดหย่อนภาษีได้บ้าง และเกมนี้มันถือเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่า เราจะทำยังไงถึงจะล่วงรู้คำตอบในดวงดาวปริศนาที่เต็มไปด้วยมหาสมุทรโลหิต เป็นเวลาผ่านมานับทศวรรษที่ดวงดาวที่มนุษย์นั้นรู้จักและสามารถอาศัยอยู่ได้ ได้จากหายไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือเพียงไว้แต่ผู้คนที่หลงทางอยู่บนอวกาศ และนี่ก็คือเหตุการณ์ที่ถูกเรียกว่า The Quiet Rupture แต่ความทะเยอทะยานของมนุษย์นั้นไม่เคยหายมาลายสิ้นไป ผู้คนที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ ยังคงตามหาแหล่งทรัพยากร ดวงดาวที่อาศัยอยู่ได้ ไม่ว่าดวงดาวดวงนั้นมันจะเป็นแค่ดวงจันทร์ที่แบบแห้งแล้ง และในที่สุดพวกเขาก็ค้นพบดวงจันทร์ปริศนาที่เก็บงำพลังอันแสนลึกลับเอาไว้ และมันเต็มไปด้วยท้องสมุทรที่เต็มไปด้วยโลหิต และมึงจะได้รับบทเป็นนักโทษที่ต้องมาสำรวจดวงดาวดวงนี้ ด้วยอุปกรณ์ที่แสนจะบุโรทั่งและไร้ราคา และกูบอกเลยว่ามึงเตรียมตัวตายได้เลย เพราะว่าเรือดำน้ำที่มันให้มึงมานั้น แทบจะพังอยู่แล้วอ่ะ มันรับไม่ได้หรอกกับแรงกดดันขนาดนี้อะทะเลลึกขนาดนี้อะอะไรก็แย่ๆไปหมดเลย และมันมีชื่อว่าไอรอนลัง และสิ่งที่ผมจะบอกคุณให้รู้ไว้นั่นก็คือ มันไม่มีเวลาสำหรับการเตรียมตัว ไม่มีเวลาสำหรับการเตรียมความพร้อม และไม่มีเวลาที่จะเรียนรู้ ถ้าเกิดว่าคุณทำสำเร็จ นั่นก็คืออิสรภาพของคุณ แต่ถ้าคุณผิดพลาดแล้วก็ คุณก็คงจะรู้ใช่ไหมว่าทางออกของปัญหานี้คืออะไร เปิดเกมมามันก็จับมึงโยนเข้ามาในเรือดำน้ำที่กูดูก็รู้เลยว่าแม่งซื้อมาจากประเทศหมีแดงแน่นอน สภาพแม่งแบบโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเรียกสิ่งนี้ว่าเรือดำน้ำเหรอวะไอ้สัตว์แม่งเต็มไปด้วยสนิมเขรอะแล้วก็แบบกลิ่นแม่งเหม็นหึ่งมาก และสิ่งที่มันสอนกูน่ะเหรอว่าให้เล่นเกมนี้คล่องแคล่วว่องไวเหรอไม่มี มีแต่ต้องดำดิ่งแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองอะไอ้เปรตส่วนเนื้อเรื่องของเกมนี้เหรอกูว่ามันไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ว่ะดังนั้นแล้ว so I don't give a shit man หน้าที่ของคุณก็คือเราต้องไปตามพิกัดต่างๆที่ระบุไว้บนแผนที่โดยใช้ skill พาณิชย์นาวีที่แสนต่ำเตี้ยเรี่ยดินของมึงในการไปถ่ายภาพสิ่งประหลาดๆหรือซากของสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อยู่ในท้องทะเลสีเลือดนี้และแน่นอนว่ามันน่าจะเป็นการกระทำที่ยากมากๆแน่เลยอะทำไมมึงให้ภารกิจยากๆแบบนี้กับคนแบบกูวะแล้วแบบสภาพความเป็นอยู่ของเรือแห่งนี้น่ะ ดูก็รู้เลยว่าแม่งน่าจะแย่มากๆอะถึงขนาดมีคนเขียนข้อความต่อไว้เลยนะเนี่ยแล้วเราดันมาเห็นซะงั้นสิ่งนี้นั้นมันไม่ใช่การสำรวจมันคือการประหัตประหารชัดๆเห็นได้ชัดเลยว่ามันน่ะตั้งใจใส่แกเข้ามาในที่นี่เพราะมันไม่อยากให้แกกลับไปแม้ว่าแกจะทำสำเร็จและแน่นอนว่ามันจะรักษาสัญญาเหรอไม่จริงไม่มีหรอกอิสรภาพที่คอยรอแกอยู่แกกำลังตายลงอย่างช้าๆในเรือและในทะเลแห่งความว่างเปล่านี้ถ้าเกิดว่ามันยังมีความหวังอยู่มันก็คงเป็นความหวังที่เปี่ยมไปด้วยภาพลวงตาและแสงที่แสนริบหรี่ในก้นลึกมหาสมุทรนี่สิ่งที่ไม่เคยได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยได้ยินและสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ และฉันหวังได้เลยว่าพวกมันจะได้รับการประหัตประหารส่วนฉันจะได้รับอิสรภาพของฉันเหมือนว่าข้อความดังกล่าวนี้จะแสดงให้เห็นเลยว่าตัวผู้เล่นนั้นไม่มีทางรอดออกไปได้อะคือคือกูรู้เลยว่าฉากจบแม่งคือ game over แน่ๆน่ะแล้วแม่งโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย กูโคตรเกลียดเลยว่ะไอ้เกมที่มึงแบบส่งมึงมาตายแบบนี้อะเฮ้ยแล้วมึงจะได้ประโยชน์อะไรจากการกระทำแบบนี้วะกูไม่เข้าใจเลยอ่ะนั่นแหละผมถึงได้บอกไงว่าเนื้อเรื่องเกมเนี่ยผม don't give a shit don't give a fuck อ่ะคือแบบมันไม่สมเหตุสมผลอ่ะเออทำไมเราต้องลงทุนมากมายขนาดนี้เพื่อให้ได้อะไรที่มันไร้ค่ากลับไปวะไม่เข้าใจเว้ย Gameplay โอเคและต่อไปนี้จะเป็นผมในโหมดกระดกแว่นครับผมจะอธิบาย gameplay สั้นๆง่ายๆห้วนๆให้คุณเข้าใจครับแน่นอนว่าผมจะใช้ภาษาชาวบ้านด้วยไอสัตว์พวกคุณยังจำได้ไหมตอนที่พวกคุณเรียนคณิตศาสตร์กันอยู่อะรู้จักแกน x แกน y กันไหมนั่นแหละถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาอะไรที่มันง่ายกว่านี้ให้พวกคุณดูแผนที่กันเป็นไหมทิศเหนือทิศใต้อะไรพวกนี้น่ะอ๋อไม่เป็นน่ะเหรอโอ้เชี่ยเอ้ยผมคงอธิบายให้พวกคุณเข้าใจไม่ได้แล้วล่ะเสียใจด้วยงั้นเอาแบบนี้ดีกว่าแกน x ให้คุณคิดภาพว่าแกน x นั้นคือการทำให้เป็นแนวนอนส่วนแกน y นั้นคือแนวตั้งครับแล้วที่เหลือทางด้านซ้ายมือของคุณก็คือการองศาหันหัวเรือครับให้คุณหันซ้ายขวาหรืออะไรอย่างนั้นก็ ง่ายๆอ่ะคือถ้าคุณหันให้มันเป็นแนวนอนมันก็ไปทางแกน x ส่วนถ้าคุณหันให้มันตั้งตรงขึ้นมันก็ไปทางแกน y นั่นแหละคือระบบทั้งหมดของ Iron Lung ครับแล้วก็มีแค่เดินหน้ากับถอยหลังแค่นั้นเองที่เหลือคุณต้องจับจุดตัวเลขระหว่างแผนที่ถึงแกน x และแกน y อะไรพวกนี้เอาเองนะมันก็ไม่น่ายากหรอกแต่ผมใช้เวลาเรียนรู้ของระบบเกมนี้ถึงชั่วโมงหนึ่งเลยสัตว์ถึงผมจะเคลียร์เกมนี้ในสองชั่วโมงก็เหอะไอ้เหี้ยชั่วโมงแรกเนี่ยคือเหมือนกูกลับไปเรียนรู้ใหม่เลยอะทั้งๆที่กูเซียนเกม Green Hell แท้ๆไอ้สัตว์เอ้ยแม่งใครก็ตามนะที่แบบเฮ้ยคีโมว่าดูแผนที่เป็นนะเจอเกมนี้เข้าไปกูว่าหงายเงิบทุกรายแต่ผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่หงายเงิบคนนั้นแม่งเอ้ยทำไปเป็นสอนเขาอย่างดีว่าทิศทางดูอย่างงู้นดูอย่างนี้ผมเคยสอนคนคนหนึ่งเล่นเกม Green Hell ให้ผ่านนะถ้าเขาไม่มีผมนะเขาเล่นไม่ผ่านหรอกไอ้เหี้ยแต่กูเจอเกมนี้เข้าไป กูหลงทางอ่ะกูรู้สึกเหมือนเป็นเขาเลยอ่ะอะไรวะเนี่ยแต่แน่นอนครับว่าความยากของมันก็ไม่ใช่อุปสรรคในการเล่นครับเนื่องจากมันมีพื้นที่ที่จำกัดแล้วก็ไม่มีข้อมูลอะไรมากแถมไม่มี map ให้เราดูอยู่จริงๆด้วยว่า map นั้นมันมีจริงหรือเปล่ามันเป็นเพียงแค่ภาพฉายที่เกิดจากการถ่ายรูปครับซึ่งแน่นอนว่าข้อจำกัดตรงนี้ไอ้เชี่ยกูจะพูดยังไงดีวะคือเกมแม่งมันเกมแม่งมัน unique อ่ะเออและด้วยความ unique และความที่เราไม่รู้นี่แหละเลยทำให้เกมนี้มันน่ากลัวมากๆครับเราไม่รู้เลยว่าเรากำลังจะไปไหนเรากำลังจะไปที่ที่มีอยู่จริงใช่ไหมหรือที่ที่เรากำลังจะพยายามไปนั้นเราไปในที่ที่นั้นถูกต้องหรือเปล่าไม่ต้องห่วงครับถ้าเกิดว่าคุณคิดจะซื้อเกมนี้มาเล่นเองผมเชื่อว่าคุณต้องเรียนรู้มันได้ภายในเวลาครึ่งชั่วโมงแน่นอนว่ามันเร็วกว่าผมแน่นอนคือเกมมันง่ายกว่าที่คิดนะขอแค่คุณพยายามทำตัวให้ชินกับมันคุณก็จะสนุกไปกับมันได้และแน่นอนเป้าหมายของเราก็คือการถ่ายภาพทั้งหมดที่ถูกระบุไว้ในพิกัดในแผนที่และทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละคือ gameplay ของ Iron Lung ครับโอ้แล้วผมเกือบลืมบอกไปทิศ A คือทิศพิกัดหัวเรือครับคุณจะต้องหันทิศพิกัดหัวเรือให้ตรงกับพิกัดที่คุณจะถ่ายภาพไม่ฉะนั้นมันจะถ่ายภาพไม่ติดนะครับอย่าลืมหันหัวเรือไปในทิศ A ที่มันบอกด้วยแหละว่าเป็นเลขอะไรอะถ้าเกิดว่าคุณทำพลาดแล้วแล้วก็แม่ผมบอกเลยว่าคุณได้วนลูปไปมาแบบผมเนี่ยและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมใช้เวลาถึงสองชั่วโมงในการเคลียร์เกมนี้ทั้งที่ gameplay มันแค่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเองอะแล้วอะไรก็ตามที่มันกระพริบอยู่ตรงหน้า cursor หน้าจอของเราคุณอย่าไปฝืนชนมันเด็ดขาดเลยไม่ฉะนั้นเกมอาจจะ over ได้และแน่นอนคุณน่าจะหัวร้อนพอตัวเลยล่ะและผมก็เคยฝ่าฝืนกฎข้อนั้นมาแล้วครั้งหนึ่งผมเลยไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับคุณ ต้องขอชื่นชมผู้พัฒนาเลยว่าเขากำกับเสียงได้โหดสัตว์จริงๆว่ะ ผมรู้สึกเหมือนผมนั่งอยู่ในเรือดำน้ำแล้วผมรู้สึกว่าผมชนโขดหินนั่นจริงๆเลย sound effect มันคุณภาพมาก และประสบการณ์ที่ดีที่สุดในการเล่น ไอรอนลัง นั้น ก็คือการสวมหูฟัง และนั่งเล่นในห้องมืดๆคนเดียว โดยไม่มีใครมาก่อกวนครับ มาเข้าเป้าหมายหลักของเกมจริงๆกันดีกว่าครับ จะมีอยู่ทั้งหมด สิบ จุดที่น่าสนใจที่เราต้องไปครับในโลกแห่งนี้ ซึ่งแน่นอนในจุดต่างๆที่เราจะไปนั้นอาจจะเป็นซากของสิ่งมีชีวิต หรือสิ่งมีชีวิตที่หลงเหลืออยู่ในดวงจันทร์สีโลหิตนี้ก็ได้ และจุดแรกที่เราจะไปเยือนนั้นก็คือแกน เอ็กซ์ สาม สอง สอง วาย หนึ่ง แปด หก ครับ ซึ่งในช่วงแรกๆของเกมเนี่ย เกมจะยังไม่ค่อยน่าขนลุกเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าเป็นอะไรเซิร์ฟเซิร์ฟ simple simple อย่างเช่นภาพของปะการังที่มันน่าจะเป็นปะการังที่ไม่คุ้นหูคุ้นตาและไม่มีอยู่บนโลกเรานะ ภาพของมันก็ดูเป็นปะการังธรรมดาธรรมดาที่น่าจะไม่สามารถทำอันตรายอะไรเราได้ ช่วง สิบ นาทีแรกของเกมเนี่ยผมเกือบผิดหวังไปแล้วนะเนี่ย แต่ผมบอกเลยว่าผมคิดผิดมาก หลังจากที่เกมเริ่มผ่านไปเรื่อยๆ อะไรอะไรบางอย่างมันก็รู้สึกกระตุ้นทำให้ผมเกิดความหวาดกลัว ไม่รู้ว่านี่เกิดจากสัญชาตญาณของผมหรือว่าอะไรก็ตามแต่ ผมรู้สึกว่าเกมนี้แม่งดูถูกไม่ได้ว่ะ และที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือ เอ็กซ์ สาม เจ็ด แปด วาย สอง หก สาม หรืออะไรก็ตามแต่ มันเป็นที่ที่ไม่ห่างจากจุดแรกมากนัก แล้วเรากำลังจะไปเยือนที่นั่น ผมได้ไปเยือนจุดนั้นด้วยความสวัสดิภาพ ผมได้ถ่ายภาพของมัน และภาพของสิ่งที่ผมเห็น ผมไม่สามารถระบุได้ว่ามันใช่ปะการังหรือเปล่า หรือมันเป็นกระดูกของตัวอะไรสักอย่าง สิ่งมีชีวิตที่เคยแหวกว่ายอยู่ในโลหิตมหาสมุทรแห่งนี้ ไม่มีเวลาให้คิดครับ เพราะว่าสภาพเรือของเรานั้น เราอาจจะใช้เวลากับสถานที่แห่งนี้ได้ไม่นานนัก เราต้องรีบไปจุดต่อไปกันเลยครับ ครั้งที่เราไปเยือนลึกเข้าไปในมหาสมุทรจะเริ่มได้ยินเสียงของสัตว์ร้ายที่มันดูเหมือนน่าจะไม่ต้อนรับเราเป็นอย่างแน่แท้ พูดง่ายๆก็คือสำหรับมันแล้วมันเห็นว่าเราเป็นผู้บุกรุกครับ หรือไม่ก็เป็นอาหารของมัน ผมก็ได้ถ่ายภาพของไอ้สิ่งมีชีวิตประเภทนี้ได้ มันน่าจะเป็นงูทะเลที่อาศัยอยู่ในทรายอ่ะแบบ น่าจะถอดแบบมาจากบ้านเราอยู่นะ ถ้าอย่างเงี้ย หรือมันไม่ใช่งูทะเลวะ หรืออาจจะเป็นเศษซากของเครื่องจักรที่เคยมาสำรวจทะเลแห่งนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน หลายอย่างในเกมนี้มันถูกทิ้งไว้เป็นปริศนาให้เราหาคำตอบและตีความเอาเอง ตอนแรกผมว่าจะนับว่ามันเป็นข้อเสียซะแล้ว แต่พอมันมาอยู่ในเกมแบบเนี้ยผมกลับรู้สึกว่ามันทำให้เกมนี้มีเสน่ห์มากขึ้นไปอีก ไม่เหมือนเกมของเจ้าไหนก็ไม่รู้แม่งมีแต่ตัวหนังสือแล้วกูไม่เข้าใจเนื้อเรื่องอะไรเลยอ่ะ เช่นเกมของคนที่ขึ้นต้นด้วยตัว ซี อ่ะไอสัตว์ ยังดีที่มีตัวละครน่ารักชอบใจผมผมก็เลยให้อภัยเขา คราวนี้เป้าหมายที่เราจะไปในที่ต่อไปนั้นไกลออกไปมากครับ แกน X ของมันนั้นนับว่าอยู่ไกลมากๆ เป็นหลักหกร้อยเลยล่ะ ผมไม่แน่ใจว่าทรัพยากรและเชื้อเพลิงของเรือดำน้ำลำนี้ จะพาทำให้เราไปถึงฝั่งฝันได้หรือเปล่า ในขณะที่เราเดินทางผมนึกว่ามันจะน่าเบื่อสิแต่มันกลับให้ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นอะดรีนาลีนสูบฉีดตลอดเวลาแม่งกูต้องคอยมาระแวงด้วยว่ามันจะ jump scare กูแบบไหนวะเพราะว่าบรรยากาศที่แม่งให้มาทำให้กูตื่นตัวตลอดเวลาเลยเหมือนแบบแม่งเอ้ยยาสลบก็เอากูไม่อยู่แล้วอะทุกอย่างที่ผมคิดมานั้นเป็นแค่จิตปรุงแต่งไม่มี jump scare อะไรแบบนั้นบรรยากาศมันพาไปเฉยๆทำให้ผมกลัวขี้หดตดหายซะอย่างนั้นและนี่แหละคือความน่ากลัวของไอรอนลังไม่เหมือนเกมผีกลัวกลัวในเว็บ เอ จี โอ ที่แบบอยู่ๆมึงก็ใส่ jump scare มาซะอย่างนั้นนะอ้าวไอ้เหี้ยใส่บ่อยไปกูก็ไม่ตกใจแล้วไม่ตื่นเต้นแต่เกมนี้นั้น jump scare มันไม่ได้ใส่บ่อยเลยนานๆทีมาครั้งครับแต่ผมบอกเลยว่ามันทรงพลังและ powerful มากทำให้ผมที่เป็นคนจิตใจนิ่งมากสะดุ้งซะอย่างนั้นน่ะคือแบบอายเลยอ่ะเฮ้ยปกติกูไม่ตกใจอะไรง่ายๆแบบนี้นะเจออันนี้เข้าไปสะดุ้งเลยอ่ะก็แค่น้ำรั่วออกมาจากท่อเองอ่ะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเกมนี้มันกำกับเสียงได้โหดสัตว์จริงๆอย่างที่ผมได้ชมมันไปและยังไม่หมดแค่นั้นครับดูเหมือนว่าผู้พัฒนาเกมรู้ว่าอาหารของเขาจะต้องปรุงยังไงเสียง ambient ที่มันใส่เข้ามาในจังหวะที่ผมตกใจหลังจากนั้นเสร็จบอกเลยว่าแม่งเหมือนกับ after shock ของแผ่นดินไหวเลยคือแม่งใส่ ambient ได้ถูกจังหวะมากทำให้กูรู้สึกระแวงและไม่กล้าถ่ายภาพอะไรเลยอ่ะไม่กล้าแม้แต่จะล่องเรือด้วยซ้ำผู้พัฒนาเกมรู้ดีครับว่ามนุษย์นั้นกลัวอะไรเขาเลยเล่นกับอะไรที่มันพื้นฐานอย่างที่สุดความกลัวที่มนุษย์ทั่วไปนั้นกลัวกันหมดนั่นก็คือเสียงยังไงล่ะถึงแม้ว่าจะเป็นอะไรที่เรียบง่ายและแสนธรรมดาแต่พวกเขากลับทำมันได้ดี Classic Never Die ครับไม่มีคำพูดชื่นชมและยกยอไหนจะเหมาะสมไปกับพวกเขามากกว่าคำว่า Classic Never Die อีกต่อไปแล้วและในขณะที่ผมพูดคุยกับพวกคุณผมก็ได้มาถึงจุดที่ผมจะต้องถ่ายภาพแล้วภาพนั้นมันคือตัวอะไรสักอย่างที่ลักษณะคล้ายกับปลาและเอเลี่ยนผสมกันกำลังที่จะว่ายไปหาปะการังและนี่ก็คือเครื่องยืนยันครับว่าที่ดาวดวงนี้ดวงจันทร์โลหิตสีเลือดแห่งนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตที่สามารถอาศัยอยู่ได้และแน่นอนครับมันอาจจะมีอะไรที่เลวร้ายกว่านี้รอผมอยู่ก็ได้และแน่นอนที่แห่งนี้ไม่ใช่บ้านของเราไม่เหมาะที่จะเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ไปจุดต่อไปกันดีกว่า เอ็กซ์ หก หนึ่ง สาม วาย หนึ่ง เก้า เจ็ด และเมื่อผมไปถึงจุดแห่งนั้นผมก็ได้จับภาพของซากสิ่งมีชีวิตอะไรสักอย่างที่ตัวมันน่าจะใหญ่มากๆและที่แน่ๆมันไม่ใช่ปลาวาฬแน่ๆเลยมันน่าจะเป็นแบบตัวเหี้ยอะไรสักอย่างที่มาไล่เห่าหอนตอนที่เราล่องเรือแน่ๆเลยอะและแน่นอนว่าไอ้สิ่งนี้มันคงไม่สามารถกินกูได้แล้วเพราะมันตายไปแล้วอะแต่เอายังไงก็เถอะรู้สึกว่ามันน่ากลัวอยู่ดีอะและนี่คือหลักฐานที่แสดงชี้ชัดให้เห็นว่าไอ้สิ่งมีชีวิตประเภทนี้คือจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารและมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวอย่างแน่นอนในตอนนี้จิตใจของผมเริ่มตกไปอยู่ที่ตาตุ่มแล้วรู้สึกว่าเหมือนถูกพวกมันจ้องมองตลอดเวลามันมองผมเป็นอาหารแน่ๆสำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่าผมเป็นแค่เหยื่อของมัน และรอที่จะโดนมันกินแน่ๆ มันจะต้องกินกูแน่ๆ แต่ไม่ช้าก็เร็ว กูก็จะต้องโดนมันกินแน่ๆ ไม่เห็นทางรอดเลย สภาพความเป็นอยู่ของผมในเรือดำน้ำลำนี้ ผมไม่สามารถรับรองความปลอดภัยได้เลยอ่ะ ผมไม่เห็นสิ่งที่อยู่ข้างนอก และตอนนี้ผมก็เริ่มมาคิดแล้วว่านักโทษคนอื่นๆที่เคยมาที่นี่ก่อนผม พวกเขาจะรู้สึกยังไง ต่อให้คิดไปมันก็ไร้ประโยชน์อยู่ดี The show must go on คุณต้องทำภารกิจที่เขาได้มอบหมายให้เสร็จสิ้น และนั่นก็คือหน้าที่เพียงอย่างเดียวของคุณ เพื่อที่ว่าคุณจะได้มีความหวังอันเล็กน้อย ที่จะได้รับอิสระ ทิศที่เราจะไปต่อไปนี้นั้นแคบมากๆ ต้องระวังในการล่องเรือเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะ ไม่ฉะนั้นคุณอาจจะหัวเขกกำแพงได้ ในที่สุดผมก็ใช้เวลาล่องเรือมาถึงจุด เอ็กซ์ แปด หก สี่ วาย สอง ห้า แปด จนได้ มันเป็นสถานที่ที่คับแคบอย่างเห็นได้ชัดเลย และกล้องที่จับภาพของสถานที่นี้เอาไว้ มันเป็นภาพที่ทำให้ผมรู้สึกสยดสยองเป็นอย่างยิ่ง ไม่ใช่เพราะว่ามันคือผีสัตว์ร้ายใต้ทะเลลึก แต่มันคือภาพของถ้ำของตัวอะไรสักอย่าง ที่ผมไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นถ้ำของตัวอะไร และแน่นอนว่า <laughs> สิ่งที่เห็นเนี่ยมันมันเหมือนโลงศพเลยว่ะ ตอนนี้ก็ผ่านมาถึงครึ่งทางของเกมแล้วครับ ดูเหมือนว่าออกซิเจนจะเริ่มหมดลงเรื่อยๆ แล้วก็เรือดูสภาพไม่ค่อยดีอ่ะ เริ่มมีน้ำรั่วซึมแล้วครับ แล้วจุดที่เราต่อไปเนี่ย มันก็อยู่ในเขตที่พวกสัตว์ร้ายมันอาศัยอยู่อ่ะ ในจุดถัดไปนะครับ เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าแม่งเริ่มไม่ใช่แล้ว เริ่มไม่ใช่แล้ว เพราะว่าผมเริ่มจับภาพของกระดูกสิ่งมีชีวิตอะไรหลายๆอย่างได้ในเขตบริเวณนี้ นั่นหมายความว่าที่นี่ต้องมีผู้ล่าเยอะอย่างแน่นอน และเราก็เป็นได้แค่เหยื่อ นี่ขนาดแบบไอ้พวกตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยยังตกเป็นเหยื่อได้เลยอ่ะ กูจะไปเหลือเหรอวะ แล้วเราก็จะถึงเวลาที่จะไปจุดต่อไปกันครับ เป็นจุดที่อยู่เหนือสุด มันแคบสุดๆด้วย มันเป็นที่ที่ไปยากมากๆเลย เพราะว่าแม่งมีแต่กำแพงเลย แจ้งเตือนอยู่บนจอผม ผมตกใจทุกครั้งที่เสียงแจ้งเตือนนี่มันดังขึ้น เพราะว่าผมอาจจะชนกำแพงก็ได้ หรือบางทีเมื่อเวลาเราล่องน้ำไปเรื่อยๆ อาจจะมีไฟไหม้เล็กน้อยครับ ไม่ต้องตกใจไปครับ มีระบบการรักษาความปลอดภัยที่สุดแสนจะรัดกุมครับ ก็คือถังดับเพลิงนั่นเอง หยิบมันมาใช้ซะ แม่งเอ้ย สมกับเป็นเรือระดับราคาแพงจริงๆ ระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยทำให้ผมอุ่นใจขึ้นเยอะ แล้วช่วงท้ายเกมนี่แหละ คือช่วงเวลาที่ผมกดดันมากที่สุด รู้สึกเหมือนว่าเหมือนเกมมันจะบีบบังคับให้เราต้องตื่นตระหนกตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเสียงแจ้งเตือนว่าออกซิเจนของคุณกำลังจะหมดลงเรื่อยๆ หรือแม้แต่เหตุการณ์อะไรแบบนี้ แรงกดดันใต้มหาสมุทรเนี่ยเป็นอะไรที่ดูถูกไม่ได้เลยนะครับ แม้แต่เรือดำน้ำที่แข็งแกร่งแข็งแกร่งของโลกเราเนี่ยลงไปสำรวจใต้ทะเลเนี่ยยังพบอุปสรรคเลยนะครับ แล้วนับภาษาอะไรกับดวงดาวที่เราไม่รู้จักวะ แล้วดูสภาพเรือเราดิ มันจะไปทนอะไรแบบนี้ได้ยังไงวะ ผมยังสงสัยอยู่เลย และนี่มันก็ได้มอบความรู้สึกที่เหมือนจะถูกบีบอัดได้ตลอดเวลา มันทำให้ผมรู้สึกกลัวมาก กลัวจนปวดท้องขึ้นมาทันใด แล้วเมื่อเรายิ่งเข้าใกล้มันมากขึ้น มันก็ยิ่งสั่นแรงขึ้น เหมือนกับว่ามันกำลังจะระเบิดออกมา มันคือพลังงานลึกลับ ที่อาจจะเป็นคำตอบที่เราเฝ้าใฝ่หาอยู่ก็ได้ และสำหรับผมการที่เกมมันเซอร์ไพรส์อะไรผมแบบเนี้ยสร้างบรรยากาศที่โคตรน่ากลัวแบบเนี้ยมันไม่ตลกเลยนะเว้ยกูกลัวจริงๆนะเนี่ยกลัวจนขี้จะราดอยู่แล้วอ่ะเฮ้ยคือแบบเรานึกว่าเรือมันจะพังแล้วอ่ะมันเล่นมาไม้นี้เลยเหรอวะแล้วพอเราถ่ายภาพของมันมาน่ะปรากฏว่ามันก็คืออะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ด้วยว่าแม่งคืออะไรอ่ะและนี่ก็คือจุดที่เกมมันแกล้งผมอีกแล้วครับดูดิเหมือนจะมีอะไรแต่พอดูดีๆแล้วไม่มีอะไรเฮ้ยมึงทำได้ไงวะทำไมมึงทำอย่างนี้กับกูอ่ะและแน่นอนครับถ้าเราเอาบันทึกการสำรวจไปรายงานแก่เบื้องบนแล้วก็พวกเขาจะต้องกรูเข้ามายึดดาวดวงนี้แน่เพราะว่าแหล่งพลังงานที่ทำให้ไอรอนลังสั่นได้ขนาดนี้แน่นอนว่าจะเป็นแหล่งพลังงานที่มีคุณค่าสำหรับมนุษยชาติแน่นอนและนี่ก็ใกล้ถึงจุดจบของเกมแล้วครับออกซิเจนของเราเริ่มร่อยหรอลงเรื่อยๆจนแทบจะหมดถังเต็มทีผมรู้ดีว่าเราไม่รอดแน่ๆ ตอนนี้มีอีกความรู้สึกหนึ่งที่ถาโถมเข้ามาความรู้สึกสิ้นหวังนั่นเองผมรู้สึกว่าเหมือนเป็นลูกไก่ในกำมือของธรรมชาติที่จะคอยกัดกินผมเทียนแห่งชีวิตของผมเหมือนจะมอดดับได้ทุกเมื่อไม่เราโดนสัตว์ร้ายในทะเลลึกนี่กินออกซิเจนเราก็ต้องหมดและเรือก็ต้องจมไปและแน่นอนว่าความกดดันระดับนี้ผมไม่สามารถรับมันไว้ไหวได้แน่นอนใจผมตกไปที่ตะตุ่มเหงื่อไคลเริ่มไหลย้อยแต่ถึงแม้จะคิดอยู่อย่างนั้นอยู่ในหัวตลอดเวลาแต่ผมก็อยากรู้ว่าเราจะมีจุดจบแบบไหนถึงแม้ว่าจะกลัวแต่ก็อยากที่จะเผชิญหน้าเป็นความรู้สึกที่แปลกชะมัดรู้ทั้งรู้ว่านี่เป็นภารกิจที่ส่งมาแล้วตายแน่ๆไม่ได้กลับไปบ้านแน่นอนแต่ว่าก็อยากรู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่และในขณะนี้เองดูเหมือนว่าเข็มหน้าปัดของผมจะจับอะไรบางอย่างได้มันเป็นสิ่งกีดขวางกำแพงหรือว่าอะไรน่ะเหรอผมอยากรู้ซะแล้วสิมันอยู่ใกล้กับเรามากๆเลยผมอยากจะจับภาพของมันไว้เหลือเกินแต่ผมก็ต้องผิดหวังเพราะว่าสิ่งที่เห็นนั้นมันคือ ไออสุรกายตัวนี้มันทำสำเร็จแล้วล่ะมันทำให้ผมขี้ราดจนได้ไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรก็ตามตัวของมันนั้นต้องมีขนาดที่ใหญ่มากแน่ๆและแน่นอนมันอาจจะยังไม่ได้คิดกินผมในตอนนี้มันอาจจะเห็นว่าไอ้เรือที่เรากำลังขับอยู่เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งแปลกปลอมในโลกของมันก็ได้และมันก็กำลังสงสัยมันจึงจ้องมองเข้ามาว่ามันคืออะไรกันแน่และผมรู้แน่นอนเลยว่าทันทีที่มันรู้ว่าไอ้สิ่งนี้คือภัยคุกคามของมันมันจะต้องโจมตีอย่างบ้าเลือดแน่ๆ การที่มันกระแทกเรือผมในครั้งนี้ทำให้เรือของผมแทบจะอับปางเลยไฟเริ่มติดติดดับดับๆ เห็นได้ชัดเลยว่าไอรอนลังคงมาได้แค่นี้แหละวะคุณลองจินตนาการดูสิว่าถ้าคุณเป็นตัวละครที่อยู่ในเกมเกมนี้คุณจะรู้สึกสิ้นหวังเหมือนผมหรือเปล่าผมแค่ลองจินตนาการเล่นๆดูห้องที่หนาวเย็นเฉียบกับร้อนเผาขึ้นมาทันใด แอร์แม่งเอาไม่อยู่แล้วไอสัตว์เกมนี้มันถูกสร้างมาเพื่อแกล้งกูแล้วก็มึงทำสำเร็จอย่างใหญ่หลวงเลยเอารางวัลกูไปเลยสัตว์แล้วจังหวะที่เสียงดนตรีแห่งความหลอนแม่งดังขึ้นผมบอกเลยว่าไม่ไหวแล้ว และถ้าหากว่าจะให้ผมเตือนว่าเกมแบบนี้ไม่เหมาะกับคนประเภทไหน ผมบอกได้เลยว่ามีคนสองประเภทครับที่ไม่เหมาะกับเกมแบบนี้ หนึ่ง ก็คือคนที่กลัวทะเล สอง คนที่กลัวที่แคบ และแน่นอนผมเป็นทั้งสองอย่าง แต่ในจังหวะนี้ดูเหมือนว่าทะเลสีเลือดจะเริ่มท่วมเข่าของผมแล้ว จังหวะนี้กูอยากออกเกมชิบหายเลยว่ะ ไม่ไหวแล้วว่ะ คือรู้สึกเหมือนจะเป็นบ้าเลยอ่ะ แต่ในขณะเดียวกันผมก็อยากรู้ว่าจุดจบของเกมนี้มันจะเป็นยังไง มันจะออกมาแบบไหน ผมเลยเลือกที่จะกัดฟันก้ำกลืนและฝืนเล่นมันต่อไป จุดสุดท้ายที่เราต้องไปเยือนก็คือ เอ็กซ์ หก เจ็ด ห้า วาย แปด สอง แปด แล้วไม่รู้ว่านี่ผมคิดไปเองหรือเปล่า ทุกครั้งที่ผมกำลังจะไปถึง ผมรู้สึกเหมือนว่าได้ยินเสียงหอบหายใจของตัวเองตลอดเวลา ผมไม่กล้าแม้แต่จะเดินไปข้างหน้า และไม่กล้าที่จะถอยหลัง หรือไม่กล้าแม้แต่จะจับภาพของสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ The show must go on ดังนั้นแล้ว จึงต้องจับภาพมันอย่างเดียวเท่านั้น ไม่งั้นเกมนี้ก็คงไม่จบลง ดูเหมือนว่าการสำรวจในครั้งนี้จะตั้งคำถามและข้อสงสัยมากกว่าการหาคำตอบ การดาวเทียมได้แสดงภาพของเรือดำน้ำ เอส เอ็ม หนึ่งสาม ถูกฉีกกระชากเป็นเศษเหล็กอยู่ใต้ก้นสมุทรด้วยสัตว์ร้ายอะไรบางอย่างที่มันทรงพลังเอามากๆ และในครั้งนี้ดูเหมือนว่าองค์กรของเราจะไม่ได้สามารถได้รับข้อมูลอะไรได้เลย ภาพก็ไม่มี พวกมันถูกฉีกกระชากไปจนหมด เก็บข้อมูลอะไรไม่ได้เหล่าดวงดาวนั้นเปล่งแสงระยิบระยับขาวโพลนราวกับกระดูก ดวงจันทร์นั้นบัดนี้ได้กลายเป็นซากศพที่ไร้ซึ่งชีวิตชีวา ท้องสมุทรของมันเปิดกว้างราวกับแผลฉกรรจ์ สิ่งที่เหลืออยู่ในห้วงอวกาศตอนนี้ก็คือความตายที่เฝ้ารอเราอยู่ แต่ว่าใครสักคนอาจจะค้นพบความหวังนั้นก็เป็นได้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Iron Lung ครับ ต้องบอกได้เลยว่าตอนจบมันอาจจะไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด แต่ผมบอกเลยว่าการสร้างบรรยากาศในเกมนี้แม่งโคตรโหดสัตว์เลยว่ะ ผมถึงกับให้คะแนนภาษีที่ผมลดหย่อนได้ในปีนี้ ส่วนด้วย Iron Lung ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องจะไม่ใช่จุดเด่นของ Iron Lung แต่ว่าในส่วนอื่น Iron Lung ครับทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆ ดีกว่าเกมที่ผมชอบเล่นเป็นประจำซะอีก เกมหาอะไรก็ไม่รู้ มีแต่ตัวหนังสือเนื้อเรื่องแม่งกาวชิบหาย ตอนที่ผมชอบที่สุดก็คือตอนที่ใกล้จบนี่แหละ ตอนนั้นน่ะรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องเลย แต่พอเล่นจบเนี่ย แม่งเอ้ยโล่งมากๆอ่ะ เป็นประสบการณ์เวลาผมซื้อตั๋วเข้าไปเล่นบ้านผีสิงตามงานวัดครั้งแรกเลย มันรู้สึกอย่างนั้นเลยครับ มันอาจจะไม่ใช่เกมที่สามารถเล่นซ้ำได้เรื่อยๆ แต่ว่าเกมนี้เล่นแค่ครั้งเดียวก็รู้สึกว่าประสบการณ์ที่ได้รับนั้นมันมากเกินพอราคาแล้วแหละ เกมหลักร้อยต้นๆทำได้ถึงขนาดนี้เชียวหรือวะแม่งสุดว่ะ และสิ่งนี้เองมันทำให้ผมรู้ว่าไอ้คนสร้างคนนี้นี่แม่งน่าสนใจมากๆเลยว่ะผมอยากจะเล่นเกมเขาอีกเยอะๆเลยอะ ที่ไม่ใช่ช็อปก๊อปปี้ในสัตว์ โอ้แม่งถ้าผมไม่เปิดใจเล่นเกมแบบเนี้ยป่านเนี้ยกูคง move on จากคุณคารอนไม่ได้หรอกไอสัตว์ โอ้แม่งเกมอะไรไม่รู้เหมือนจะโรคจิต แต่ก็ไม่โรคจิต ไม่น่ากลัวด้วย เนี่ย เจอเกมแบบนี้เข้าไปน่ากลัวกว่าเยอะ นี่แหละคือสงครามแห่งเกมผีที่ดุเดือด ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่ดูคลิปผมตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้าย พวกคุณเนี่ยมันน่ารักจริง ๆ เลย มาให้หอมทีดิ แล้วไว้พบกันใหม่ จนกว่าจะถึงวันที่ผมมี mood ที่จะเล่นเกมผีอีกครั้ง แต่กูคิดว่าไม่น่านานมากหรอก เพราะตอนนี้กูกำลังคึก และมีเกมอีกมากมายเลยที่ผมอยากจะเอามาทำน่ะ
Spice in here.
แล้วก็คุณก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่าคลิปต่อไปเป็นอะไรอ่ะจั่วหัวมา
Yeah, boy. That's it.
ขนาดนี้แล้ว
And turn it over. That'll be forty, forty minutes, maybe even an hour.
แป๊บๆก็จะแก่แล้วเหรอเนี่ย โอ้ ลุงทำไม่ไหวแล้วล่ะ ลุงไม่อยากทำ Black Souls สองเลยอ่ะ ลุงอยากเล่นเกมต่อสู้ตึงๆมากกว่า กูพูดขนาดนี้แล้วพวกมึงก็อย่าขอเลยนะ กูขอร้องละ